ศบคพบป่วยโควิดเพิ่ม 142 ราย ยอมรับกทม.เป็นแหล่งกระจายโควิด
ข่าวเริ่มต้นด้วยเรื่องของโควิดนะครับตัวเลขเมื่อวานนี้ก็ดีดีนะครับแต่ตัวเลขวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็ขยับขึ้น
3หลัก ค่ะ
แต่กรุงเทพมหานครเป็นแหล่งที่บอกว่าน่าห่วงนะครับเพราะว่า
อืม
ผู้คนมันก็เยอะการรวมตัวก็มากครับนี่นะจากการแถลงของคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบควันนี้ล่ะครับนี่นะวันนี้มีผู้ติดเชื้อทั้งหมดภายในประเทศนะครับ รายใหม่นะครับ142 รายเป็นการติดเชื้อภายในประเทศ 125 มาจากผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวังและก็บริการ 88 ครับแล้วก็ จากการค้นหาเชิงรุกในชุมชนอีก 37 นอกจากนี้เป็นผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็อยู่ในสถานกักกันตัวของรัฐ 17 รายด้วยกันนี่นะก็ทำให้บ้านเรามีผู้ติดเชื้อสะสม 12,795 ครับแต่หายป่วยไปแล้วก็เยอะครับ 9,842 แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่ 71 เหมือนเดิมแต่ผู้ป่วยอาการหนักต้องใช้เครื่องหายใจมีอยู่ 11 คนนะครับท่านโฆษกก็ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเหมือนกันโดยเฉพาะแหล่งกระจายเชื้อในกรุงเทพมหานครท่านก็บอกว่ากทมนี่นะครับเป็นศูนย์กลางของประเทศมีคนจำนวนมากมีการเดินทางสูงจึงไม่แปลกที่จะพบการกระจายเชื้อไปทั่วจึงถือว่าเป็นส่วนสำคัญของการระบาดทำให้ต้องวางแผนในการดูแลด้วย นะนอกจากนี้ครับคนดีคนเด่นคนดังวันนี้เป็นข่าวทำงานด้านบันเทิงแล้วก็ทำงานด้านสื่อสารมวลชนด้วยดีเจมะตูม
ค่ะ
นีรชาก็เป็นดีเจเหมือนกันนะ
ทำไมคะ
ดีเจนีรชาดีเจหนึ่งไงก็เป็นคนทำหน้าที่รายงานข่าวด้วยครับนี่นะเอ๊ะตกลงแล้วมันจะเป็น
อ๋อ
spreader ในวงการบันเทิงหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
เธอไปเกี่ยวข้องเยอะครับตามไทม์ไลน์ที่ปรากฏออกมาตรงนี้นะครับตั้งแต่ที่อยู่คอนโดมิเนียมลงไปไหนอย่างไรบ้างเริ่มตั้งแต่
ใช่
7 มกราคมนี่นะเพราะฉะนั้นท่านโฆษกก็เชิญชมนะครับว่าดีแล้วครับที่มีการเปิดเผยรายละเอียดของไทม์ไลน์ออกมาพี่น้องประชาชนจะได้ทราบรวมทั้งกันได้ดู แอปพลิเคชันหมอชนะก็จะทำให้รู้นะครับว่าไทม์ไลน์ช่วยจำในแต่ละครั้งแต่ละข่าวนี่นะมันเป็นอย่างไรบ้างอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของการจัดรายการวันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับห้องส่งในรายการคุยโขมงบ่าย 3 โมง ท่านโฆษกก็ยกตัวอย่างนะครับบอกว่าเอ๊ะตกลงแล้วการใส่หน้ากากอนามัยนะครับในการจัดรายการไม่ว่าจะเป็นห้องส่งทางวิทยุหรือโทรทัศน์ก็ดีนี่นะ
ค่ะ อืม
มันป้องกันได้ไหมโฆษกก็บอกว่ามันก็ไม่ได้ป้องกัน 100% ครับเพราะว่าการสวมหน้ากากบางทีห้องส่งเขาก็จัดใกล้กัน
อืม
ห้องส่งบางที่เขาก็จัดไกลจะขออนุญาตขอตัดภาพมาที่ตรงที่ผมกับคุณนิรชานั่งอยู่นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ทางเราก็ออกแบบเหมือนกันนะครับนี่นิรชาลองยื่นมือมาตรงนี้นะครับนี่
โอ๊ยไม่ถึงโอ๊ยคุณสุวิทย์
มือไม่ถึงครับก็คือว่าระยะห่างก็คือว่า2
ค่ะ
เมตรนี่นะเราก็ป้องกันตัวอยู่ครับเพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์โควิดมา
อืม
วันนี้ทีมงานก็ไปให้ผู้สนับสนุนนะครับว่าออกแบบโต๊ะนี้ ต้องเกินนะฮะต้องประมาณสัก2 เมตรแล้วก็ที่นั่งขยับมาอีกเพราะฉะนั้นก็ดีเจ1กับดีเจสวิตวันนี้
ค่ะ
JD
<laughs> ใช่
ก็สบายใจหน่อยนะครับเนี่ย
ค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง